อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเฮ็ดลายเป็ดนะคะ ตอนนี้แตงเฮ็ดมาได้แล้ว อันนี้สี่รอบนะคะ ลงสองเส้น คือกันกับแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่แล้วนะคะ ต่อมาเราก็สานไปลงแบบนี้สองเส้นคือกันค่ะ แต่ว่าสลับสีนะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ ปรับกล้องใหม่ก่อน มันคือเห็นบ่ค่อยชัดปานใด วิธีเพิ่มไส้ติบข้าวนะคะ เราก็ตัดเชือกฟางมาค่ะ พอดีมือเนาะค่ะ แล้วก็สอดตรงรูนี้นะคะ สอดเข้าไปเลย แล้วเราก็จับเชือกไนลอนข้างบนนะคะ พันเชือกฟางนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ วิธีเพิ่มไส้กระติบข้าวเหนียวง่ายๆ เวลาเราสานติบข้าวเส้นไหลคือกันค่ะ วิธีเพิ่มไส้ก็เฮ็ดคือกันเลย สอดตรงรูนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไส้มันก็จะอยู่ ต่อมาค่ะ จะเป็นขั้นตอนของเฮ็ดลายเป็ดนะคะ อันนี้แตงจะใช้สองเข็มค่ะ บางคนเพิ่นก็จะใช้เข็มเดียวนะคะ แต่ว่าแตงจะใช้สองเข็มสะดวกง่ายดีค่ะ ยันนี้ฮอด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คองนะคะ อันนี้เราก็จะเริ่มคองที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม วิธีเฮ็ดจั่งใด มาเบิ่งกันเลยจ้ะ เว้าบ่ค่อยเก่งนะคะ ขออภัยค่ะ สีน้ำเงินเรานี่นะคะ ที่เราสอดมาแม่นบ่คะ เราดึงขึ้นเทิงแบบนี้ค่ะ เราจับเส้นสีเหลือง อันนี้มันจะง่ายถ้าใช้สองเข็มค่ะ มันสิบ่ค่อยงง ค่ะ เราก็พันแนวนี้นะคะ สองรอบคือกันค่ะ หนึ่ง สอง เราก็สอดลงเลยค่ะ หนึ่งรอบ สองรอบ แบบนี้ค่ะ เราก็เฮ็ดไปคือเก่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าบ่พอดีตรงรูนะคะ ให้เราเพิ่มรอบหมุนก็ได้ค่ะ เฮ็ดให้พอดีรูนะคะ เพื่อเวลาเราสอดจะได้ดูสวยงามค่ะ ตามที่จริงก็พันสองรอบนะคะ แต่ว่ารูอยากใหญ่อยู่นะคะ แตงก็เลยเพิ่มรอบพันค่ะ เพื่อให้เวลาเราสอดตรงรูค่ะ แบบนี้ค่ะ จะได้ง่ายๆเราเวลาเราเฮ็ดพันรอบต่อไปค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้ค่ะ แตงจะเพิ่มเติมนะคะ คือเวลาเรานับรอบจะขึ้นลายเป็ดเฮ็ดจั่งใดน้อ รอบแรกนะคะเรานับจั่งซี้ค่ะ ลง ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรอบนะคะ พันสองเส้นคือกันค่ะ ต่อมาเป็นแปดค่ะ มันก็จะได้มาอยู่นี่ ต่อมาเป็นเก้าค่ะ แบบนี้นะคะ เวลานับ อันนี้เราก็สานไปจนครบรอบแล้วค่ะ เพราะว่าแตงเฮ็ดเป็ดหลายตัวนะคะ ก็จะบ่ทันแล้วง่ายค่ะ อันนี้เราก็สานขึ้นรอบใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้เราสานครบจักรอบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบแล้วนะคะ เราจะขึ้นเป็นรอบที่ห้าค่ะ เราก็ใส่สีเหลืองคือเก่าเรานะคะ แต่ว่าแตงจะต่อเส้นให้เบิ่งนำนะคะ วิธีต่อเส้นเฮ็ดจั่งใดน้อ เราเอาสีเหลืองนี่นะคะ สอดลงตาราง คลิปก่อนหน้านั้นแตงก็บอกอยู่นะคะ วิธีต่อเส้นค่ะ อันนี้ต่อเส้นไหลหรือว่าเส้นเชือกไนลอนนี่ก็ต่อคือกันเด้อค่ะ พอเอาลงแนวนี้แล้วแม่นบ่คะ เราจับสีน้ำเงินนี่ค่ะ มาทางซ้าย แล้วก็เอาสีเหลืองขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆจับเส้นนี้ม้วนค่ะ สองรอบเด้อจ้ะ หนึ่ง สอง อันนี้จะเฮ็ดลายเป็ดน้อยนะคะ พอได้สองแล้วนะคะ พอได้สองรอบ เราก็สอดลงรูนี้เลยเด้อค่ะ สองรอบบ่ต้องพันค่ะ หนึ่ง สอง เฮ็ดคือเก่าค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ การต่อเส้นก็เป็นเรื่องง่ายเลย ง่ายๆบ่คะ ต่อไปนี้แตงจะพานับเด้อบัดค่ะ สานสีเหลืองนี่ นับสามรอบนะคะ อันนี้เราได้รอบที่หนึ่งแล้ว เพราะว่าจะพาเป็นเฮ็ดลายเป็ดน้อยนะคะ จะใส่สีใหม่เป็นแบบว่าสวยงามเพิ่มขึ้นอีกจักหน่อย สอง อีกรอบนะคะ อันนี้คือครบ3รอบแล้วนะคะเรานับจั่งใดเนาะนับจั่งซี้ค่ะหนึ่งสองสามต่อมาแตงจะพาใส่สีใหม่นะคะแล้วแต่เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมีสีชมพูหรือว่าสีใดก็แล้วแต่จะใส่กันนะคะแต่ว่าแตงจะใส่สีเขียวนะคะ แตงจะใส่สีเขียวนะคะต่อเส้น แบบเก่าค่ะเพื่อนๆ เราต่อเส้นใส่คือเก่าเด้อค่ะ แบบว่าสลับสีให้มันมีสีสันนะคะ แบบนี้ค่ะ สองรอบ เราก็สอดลง รูนี้นะคะ ตามที่เป็นมีรูไว้ค่ะ เดี๋ยว ก็สอดไปเลย สองรอบคือกันนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไป ถ้ามันบ่พอดีรูสอดนะคะ เพิ่มรอบค่ะ แล้วก็สอดลงรูนี้ แบบนี้นะคะ สองอันพอซะก่อนค่ะเฮ็ดจนกว่าเราจะครบรอบที่เราจะเฮ็ดลายเป็ดน้อยนี่ล่ะค่ะเดี๋ยวแตงต้องสานให้ครบรอบก่อนนะคะมันก็จะค่อยเป็นรูปร่างเป็ดน้อยขึ้นไปนะคะ ต่อไปเราก็ใส่สีเหลืองคืนคือเก่าจ้ะ แบบนี้ค่ะเราก็สาน สีเหลือง ไปอีกค่ะ ผู้ใดอยากลองเฮ็ด มีชุดขายเด้อค่ะชุดละ150ค่ะ รวมส่งนะคะ แถมเข็มดวงหนึ่ง แล้วก็เชือกฟางแล้วก็เชือกไนลอนนะคะ ชุดทดลอง นี่ค่ะ ก็จะค่อยเป็นรูปร่างเป็ดน้อยนะคะ อันนี้แตงต้องสานครบรอบไปซะก่อนนะคะ เดี๋ยวครบรอบนี้ก็จะมาต่อ EP หน้ากันนะคะ อันนี้แตงจะสานสีนี้เพื่อให้มันสุดนี่ อันนี้คือครบรอบที่สอนในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาต่อ EP 3 เพื่อนๆให้เบิ่งนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามแล้วก็เพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแตงกวาchannel แหน่เด้อจ้า อาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งแต่ว่าจะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ